สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับสถาปัตยกรรมในไทยกันนะครับ สถาปัตยกรรมในไทยเนี่ยแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆก็คือบ้านวัดโรงเรียนและสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือวัดนะครับวัดในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากๆเลยครับแต่วัดที่ผมเลือกมาคือเป็นวัดที่อยู่ใจกลางเมืองของกรุงเทพเลยครับก็คือวัดอรุณนะครับ แบบผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักวัดอรุณมากขึ้นได้อยากให้ทุกคนสืบทอดสืบสานวัดอรุณนี้ต่อไปและรักษาวัดอรุณนี้ต่อไปครับ ผมอยากให้ทุกคนมารู้จักวัดอรุณมากขึ้น ก่อนจะไปรู้จักวัดอรุณมากขึ้น ผมอยากให้ทุกคนไปรู้ส่วนประกอบของวัดกันก่อนนะครับ ว่าวัดเนี่ยมีอะไรบ้าง มีส่วนประกอบอะไรบ้าง แล้วเราก็ไปดูในตัววัดกันนะครับ
ฐานของวัด ฐานสิงห์ มีลักษณะผสมผสานลายฐานบัว มีลวดลายเหมือนกับสิงโตในท่านั่งที่นำมาผสมผสานกันจนเกิดเป็นฐานสิงห์ ฐานเขียงจะมีลักษณะชั้นเดียว หรือซ้อนกันก็ได้ โดยส่วนใหญ่จะมีหน้ากระดาษล่างและบน มีขนาดเท่ากัน และมีท้องไม้คั่นกลางเป็นฐานที่เรียบง่ายและไม่มีการตกแต่งใดๆ ฐานหน้ากระดาษจะมีลักษณะคล้ายกับการเอาฐานเขียงมาเรียงซ้อนๆกัน โดยมีลวดลายและท้องไม้ประกอบหน้ากระดาษ ฐานบัวลูกแก้วมีลักษณะเหมือนบัวคว่ำและบัวหงาย และมีลวดลายที่สวยงาม ส่วนของลำยอง หน้าบันมีลักษณะเป็นรูปสลักตกแต่งหรือเครื่องตกแต่งอื่นๆ จะอยู่บริเวณครึ่งวงกลม หรือเกือบสามเหลี่ยมเหนือประตูทางเข้าที่อยู่ระหว่างทับหลังและโค้ง คันทวยจะมีลักษณะเป็นแผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมติดกับเสาหรือผนัง แผ่นไม้มีการสลักลวดลายต่างๆ เช่น รูปนาค ลายดอกไม้ เป็นต้น ช่อฟ้าจะมีลักษณะคล้ายกับจะงอยปากจำพวกนกครุฑ ส่วนปลายทำเป็นรูปเรียวโค้งปลายสะบัดอยู่บริเวณยอดสุดของหน้าบัน ใบระกามีลักษณะเรียวโค้ง ปลายแหลมเหมือนมีด กางครีบด้านหน้าถากเป็นสันนูนวางประดับระหว่างช่อฟ้า ลวยระกา มีลักษณะเป็นแผ่นไม้หนาคล้ายกับลำตัวนาคทอดยาวตามเส้นแนวหลังคา งวงไอยรา มีลักษณะคล้ายกับงวงของช้างเป็นส่วนที่เกี่ยวงอกับแป นาคสะดุ้งมีลักษณะเป็นแผ่นไม้ที่แกะสลักเป็นตัวนาคที่โค้งงอต่อจากงวงไอยรา บัวจงกลจะมีลักษณะเหมือนกลีบบัวที่สะบัดออกเล็กน้อยจะติดอยู่ตรงปลายเสา รูปทรงของวัดนะคะก็จะประกอบไปด้วยดังนี้ เครื่องยอดทรงมณฑปจะมีลักษณะเป็นเรือนเครื่องยอดขนาดใหญ่ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส หลังคาเป็นทรงจอกแหประกอบด้วยเชิงตะกอนหลายชั้น เครื่องยอดทรงมงกุฎจะมีลักษณะคล้ายกับมงกุฎประกอบไปด้วยพระเกี้ยวสามชั้น เครื่องยอดทรงปราสาทนะคะจะมีลักษณะซ้อนกันด้วยการยึดเป็นเชิงบาตร เครื่องยอดทรงบุษบกนะคะ จะมีลักษณะเครื่องบนมีความเป็นระเบียบ มีเชิงกรซ้อนเป็นชั้นๆ มีทั้งหมด เจ็ด ชั้น จะมีลักษณะคล้ายกับรูปทรงมณฑป เครื่องยอดทรงโก่งออกนะคะ จะมีลักษณะรูปร่างสูงคล้ายกับฝักข้าวโพด ส่วนยอดจะค่อยๆเรียวเล็กลงเป็นโค้งตอนปลาย และอันสุดท้ายนะคะก็คือเครื่องยอดทรงสถูปค่ะ จะมีลักษณะคล้ายกับระฆังคว่ำ มียอด และมีบัลลังก์รูปสี่เหลี่ยมต่อขึ้นเป็นชั้นทรงกรวย เป็นปล่องไฉนและปลี ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงสถาปัตยกรรมวัดอรุณกันค่ะ
สรุปกันสั้นๆนะครับ เรื่องชื่อของวัดไล่มาตั้งแต่วัดมะกอก วัดแจ้ง วัดอรุณราชธาราม และมาจบที่วัดอรุณราชวราราม และราชวรมหาวิหารนั่นเองครับ
อันนี้นะคะก็คือซุ้มประตูยอดมงกุฎค่ะ จะเป็นประตูด้านหน้าทางเข้าของพระอุโบสถ ทางด้านหน้าของประตูนะคะ ก็จะมียักษ์อยู่สองฝั่งค่ะ ฝั่งทางขวาเนี่ยจะชื่อว่าสหัสเดชะ ส่วนทางฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะชื่อว่าทศกัณฐ์ค่ะ พระปรางวัดอรุณนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆนะคะ ก็คือส่วนฐาน ส่วนเรือนธาตุ แล้วก็ส่วนเรือนยอดค่ะ ในส่วนของฐานนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโครงสร้างรวมคอ มีฐานไพที รองรับอาคารทั้งหมด เป็นลานทักษิณ ชั้นที่หนึ่งและสอง ในแต่ละชั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ ชั้นที่หนึ่ง เหนือฐานทักษิณ เป็นชุดฐานสิงห์สามฐานซ้อนกัน ฐานสิงห์ส่วนกลางจะประดับไปด้วยยักษ์แบก จึงเรียกฐานส่วนนี้ว่าฐานยักษ์แบก ชั้นที่สองนะคะ จะมีลักษณะเดียวกับชั้นแรก เป็นชุดฐานสิงห์สามฐาน ฐานกลางเนี่ยจะประกอบด้วยกระบี่ จึงเรียกฐานชั้นนี้ว่ากระบี่แบก ถัดจากชั้นที่สองขึ้นไปนะคะ ก็คือส่วนของเรือนธาตุค่ะ เรือนธาตุนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชุดฐานสิงห์รองรับจำนวนสี่ฐานค่ะ ฐานสิงห์ส่วนล่างสุดนะคะ จะประกอบไปด้วยเทวดาแบก จึงเรียกว่าฐานเทวดาแบก ในส่วนของเรือนฐานนะคะ จะมีลักษณะแตกต่างจากพระปรางทั่วไป คือการทำจระนำซุ้มยื่นออกมาทั้งสี่ด้าน เหนือสันหลังคาซุ้มประดับด้วยเจดีย์ทรงพระปรางขนาดเล็กสี่ด้าน ซึ่งการประดับเจดีย์เหนือสันหลังคานี้เป็นเจดีย์ระฆังที่เรียกว่าเจดีย์ยอด และในช่องจระนำประดิษฐานรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณทั้งสี่ด้าน ในส่วนของเรือนยอดนะคะ จะมีลักษณะเป็นเรือนที่แต่ละชั้นเนี่ยจะประกอบไปด้วยบันแถลงแนบติดกับองค์พระปราง ในส่วนของยอดนะคะ ก็จะประดับไปด้วยยอดนพศูลและมงกุฎเปียกทอง และนี่นะคะก็คือองค์ประกอบต่างๆของสถาปัตยกรรมวัดอรุณค่ะ
ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับหรือช่วงถามตอบในหัวข้อเรื่องวัดอรุณราชวรารามนะครับก็ในหัวข้อเรื่องเนี่ยมีคำถามอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยจะคัดออกมาทั้งหมดแค่เจ็ดคำถามเท่านั้นนะครับก็ไปกันที่คำถามแรกเลยครับ คำถามแรกนะครับ วัดอรุณราชวรารามจัดตั้งอยู่ที่ใด คำตอบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดถนนวังเดิมแขวงวัดอรุณเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานครรหัสไปรษณีย์หนึ่งหมื่นหกร้อยนะครับ คำถามที่สองนะครับ รูปทรงของวัดใดมีลักษณะเป็นเรือนเครื่องยอดขนาดใหญ่ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสหลังคาเป็นทรงจอมแหประกอบด้วยเชิงกรอนหลายชั้น คำตอบนะครับ เครื่องยอดทรงมณฑป คำถามที่สามนะครับวิหารน้อยส่วนตรงกลางของวิหารมีฐานที่ชื่อว่าอะไร คำตอบคือฐานชุกชี คำถามที่สี่นะครับ พระปรางวัดอรุณประกอบไปด้วยฐานสามส่วนหลักๆมีอะไรบ้าง ฐานเรือนธาตุฐานเรือนยอด และสันฐานดุจเขาพระสุเมรุ คำถามที่ห้านะครับ ฐานใดมีลักษณะที่คล้ายกับการเอาฐานเขียงเรียบๆมาซ้อนกันโดยมีเส้นลวดลายและท้องไม้ประกอบฐานหน้ากระดาษ คำตอบนะครับฐานหน้ากระดาษ ต่อมาคำถาม เท่าไหร่หรอวะ คำถามที่หกนะครับ โบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาและเป็นโบสถ์หลังแรกของวัดอรุณราชวรารามมีชื่อว่าอะไร คำตอบคือโบสถ์น้อย คำถามที่เจ็ดนะครับฐานใดมีลักษณะการผสมผสานลายฐานบัวและมีลวดลายที่เหมือนกับสิงโต คำตอบคือฐานสิงห์นะครับ ก็ คิว แอนด์ เอ ของเราวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับหัวข้อเรื่องวัดอรุณราชวรารามขอบคุณครับ